สวัสดีค่ะ OkPk ซี Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาต่อกันที่ส่งภาพแรกหลังจากที่สมัคร Account ของ Adobe Stock กันไปแล้วนะคะ เรายังคงอยู่ที่หน้ายินดีต้อนรับครั้งแรกอยู่นะคะ แล้วก็คลิกปุ่มสีน้ำเงิน อัปโหลดสินทรัพย์แรกกันเลยค่ะ หน้านี้นะคะก็จะล็อกอินสู่พอร์ตเราเรียบร้อยแล้วนะคะ และช่องอัปโหลดไฟล์ก็คือวงสีน้ำเงินใหญ่ๆตัวนี้ค่ะ และส่วนทางขวามือข้อความบนพื้นสีเทานะคะ ก็คือข้อมูลของไฟล์ต่างๆที่เราสามารถที่จะนำมาอัปโหลดได้นะคะ ก็สามารถเลื่อนดูได้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ วิดีโอนี้นะคะก็จะอัพภาพถ่ายแล้วก็เป็นเวกเตอร์ด้วยนะคะ ซึ่งจะขออัพเวกเตอร์ก่อนละกันนะคะ ก็ข้อมูลก็สามารถเลื่อนดูทางขวาได้นะคะ ไฟล์ที่จะรับคือไฟล์อะไรบ้างนะคะ เอาล่ะ ภาพเวกเตอร์เราพร้อมแล้วนะคะ ตัวนี้นะจะเป็น เอส วี จี ค่ะ ทำจาก Inkscape นะคะ แล้วก็ลากไฟล์ลงไปในวงน้ำเงินได้เลย แล้วจากนั้นนะคะก็จะเข้ามาเลือกหมวดหมู่นะคะ ซึ่งบางครั้งนะ ระบบนะจะเลือกหมวดหมู่ให้นะคะ แต่ว่าไม่ตรงกับไฟล์ภาพงานนะ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะคะ ส่วนประเภทไฟล์นั้นนะคะ ระบบก็จะค่อนข้างแม่นอยู่นะ ในภาพเราไม่มีคนก็จะติ๊กไม่นะคะ แล้วส่วนใหญ่นะคะ ภาพของเราเองนั้นนะคะ ก็คือไม่มีนายแบบนางแบบเลยนะคะ เราก็จะติ๊กคำว่าไม่นะคะ แล้วส่วนชื่อนะ ก็ใส่ชื่อของภาพค่ะ บางทีนะคะก็จะมีระบบนะก็จะมีคำมาให้นะคะ แล้วก็เรานะสามารถที่จะพิมพ์หรือว่าคัดลอกชื่อมาใส่ในช่องนี้ได้นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ สังเกตนะคะ วงกลมแดงๆ มุมล่างทางขวาของภาพนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ จากนั้นนะก็จะมีคำ keyword ขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติค่ะ บางทีนะก็ใช้ได้เลย แล้วบางทีนะคะก็จะมีคำที่ไม่ตรงกับภาพเลยนะ ก็ต้องใส่คำใหม่ลงไปนะคะ ส่วน keyword นะที่สำคัญนะคะก็จะมีตามลำดับนะก็จะมี หนึ่งถึงห้า ค่ะ แล้วเรานะสามารถที่จะย้ายคำของ keyword นะคะ โดยการใช้ไอคอน สาม ตัวทางด้านข้างนะคะของช่องนะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวที่สามารถเคลื่อนย้ายบนล่างได้ด้วยการกดค้างไว้นะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะก็จะเป็นตัวคลิกนะ คลิกครั้งเดียวนะคะคำนั้นนะจะเด้งขึ้นไปเป็นคำแรกสุดเลยทันทีนะคะ แล้วไอคอนตัวที่สามก็จะเป็นการลบทิ้งค่ะ ส่วนเราจะเซฟงานหรือบันทึกหน้านี้ไว้นะคะ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มล่างทางซ้ายนะคะ โอเค ก็ถ้าพอใจแล้วนะ ก็จะส่งงานให้สังเกตนะคะ ปุ่มส่งตอนนี้มีอยู่ที่หนึ่งไฟล์นะคะ ก็ ให้กดส่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นมาให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดส่ง แล้วภาพนะคะก็จะเข้าไปอยู่ในแถบอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เอาล่ะ ทีนี้นะคะก็มาดูการส่งภาพถ่ายกันบ้างค่ะ หากล็อกอินเข้ามาใหม่นะคะ ก็ให้คลิกไปที่แถบไฟล์ที่อัปโหลดแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็คลิกอัปโหลดนะคะ จากนั้นก็เลือกไฟล์ภาพลากลงวงกลมสีน้ำเงิน แล้วก็ทำตามขั้นตอนเหมือนการส่งเวกเตอร์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำการส่งไฟล์ตอนนี้นะคะ คือเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้มีอยู่ สอง ไฟล์ก็คือเป็นเวกเตอร์และก็ภาพนะคะ ก็รอให้ทาง Adobe ตรวจค่ะ ส่วนภาพที่ผ่านแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในหน้าของแดชบอร์ดนะคะ แล้วก็มีเมลแจ้งด้วยว่าภาพเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าเออจริงๆแล้วนะ ก็คือตอนส่งไฟล์ครั้งแรกใช่ไหมเออเราก็ว่าส่งไปพร้อมกันเลยได้นะคะ ทั้งแบบเออตัวไฟล์เวกเตอร์แล้วก็ไฟล์ภาพนะ อาจจะส่งปนกันไปได้ แล้วก็ไปเลือกเอาตัวหมวดหมู่อีกทีหนึ่งอะไรนี้นะคะอ่ะโอเค คลิปหน้านะคะ เราจะทำการอัปโหลดไฟล์วิดีโอค่ะ กดกระดิ่งรอไว้ได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ